ทีนี้มาดูพาดหัวสำหรับในแนวหน้าค่ะที่ลงข่าวเอาไว้เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นประเด็นในหน้าหนึ่งของหน้าหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับต่อประเด็นทางด้านการเมืองในช่วงนี้ด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ 19 กันยายนนะคะวันครบรอบนะคะวันครบรอบ 16 ปีของการรัฐประหารปรากฏว่าคุณทักษิณค่ะได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวนะคะมีรายละเอียดค่ะบอกว่าในขณะที่นะคะวันที่ 19 กันยายนปี 49 เนี่ยในขณะที่คุณทักษิณเนี่ยเดินทางไปประชุมสหประชาชาติที่กรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาผมถูกการรัฐประหารลับหลังผมเสียดายสิ่งดีๆที่ควรจะเกิดแต่ว่าวันนี้มันกลายเป็นความเลวร้ายซึ่งนะคะทางคุณทักษิณเองก็เขียนความเสียดายกันออกมาเนี่ย10 ข้อด้วยกัน ก็คือ 1 เสียดายความเป็นประชาธิปไตยของประเทศ 2 เสียดายความสง่างามและความไว้เนื้อเชื่อใจของประเทศไทยบนเวทีโลก 3 เสียดายโอกาสประเทศในการพัฒนาค่ะ 4 เสียดายโอกาสในการแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะ 5 เสียดายโอกาสของคนไทยที่ทุกวันนี้เนี่ยมองไม่เห็นอนาคตของตัวเอง 6 เสียดายความเป็นศูนย์กลางการบินของสุวรรณภูมิ 7 เสียดายที่ลูกหลานเนี่ยต้องติดยาเสพติด 8 เสียดายที่น้ำท่วมซ้ำซากเพราะไม่ได้บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ 9 เสียดายระบบราชการที่กำลังทันสมัยต้องกลับมาเป็นรัฐราชการที่ประชาชนต้อง วิงวอนนะคะขอรับการบริการค่ะแล้วก็ 10 เสียดายที่ประเทศต้องเป็นหนี้เพิ่มนะคะนี่ละทางด้านตัวคุณทักษิณก็บอกเลยบอกว่าผมบอกแล้วนะคะผมบอกแล้วว่าทหารเนี่ยเหมือนกับหัวหน้ายามที่ใช้เฝ้าทรัพย์สินดูแลความปลอดภัยเท่านั้นเองไม่ใช่มาเป็น CEO หรือว่ามาบริหารประเทศเพราะเป็นได้แค่ใช้ตังค์แต่หาตังค์ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณเองก็บอกเลยบอกว่าก็ขอให้พี่น้องคนไทยช่วยกันสนับสนุนประชาธิปไตยอย่างจริงจังต่อเนื่องต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบเพื่อประเทศไทยของเราและลูกหลานเนี่ยจะได้มองเห็นอนาคตและเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองและสำหรับส่วนตัวนะคะคุณทักษิณบอกอายุ 73 และออกมาประกาศอีกแล้วค่ะว่าจะกลับมาเมืองไทยบอกว่าก็ยังอดห่วงอนาคตของประเทศและลูกหลานไม่นานคงจะได้กลับมาเลี้ยงหลานและแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับสังคมไทยเท่าที่กำลังกายและกำลังสมองนั้นยังดีอยู่คุณทักษิณว่าอย่างนี้มาดูแรมโบ้กันบ้างค่ะแรมโบ้อีสานคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ค่ะตอบกลับคุณทักษิณเหมือนกันลง10ข้อเอาไว้เหมือนกันคุณผู้ฟังคุณเสกสกลนะคะก็ออกมาตอบโต้นะคะว่า คือถ้าหากว่าคุณทักษิณเนี่ย ยังเป็นนายกต่อเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศนะคะ10ข้อค่ะ คือ 1 ประชาธิปไตยที่ถูกวางรากฐานมาจากรัฐธรรมนูญปี 40 หรือว่ารัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจะกลายเป็นเผด็จการรัฐสภาแบบสมบูรณ์แบบค่ะ 2 ประเทศชาติเนี่ยจะสูญสิ้นความสง่างามในสายตานานาชาติเพราะเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน 3 ระบบการศึกษาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมของประเทศนะคะจะไม่มีวันเติบโตเพราะว่าถูกเลี้ยงไข้ค่ะคือคล้ายกับนะคะให้เป็นแมวป่วย 4 คนยากจนจะมากยิ่งขึ้นจะกระทบทวีคูณเพราะว่าที่ผ่านมานะคะที่มีรัฐบาล 4 ชุดของตระกูลชินวัตรเนี่ยก็ไม่สามารถแก้ปัญหาความยากจนได้ตรงกันข้ามคนจนกลับเพิ่มมากขึ้น 5 คนไทยจะมองไม่เห็นอนาคตของตัวเองเพราะประเทศเนี่ยจะเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็ 6 ศูนย์กลางการบินสุวรรณภูมิที่คุณทักษิณบอกว่าเป็นที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เราควรจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนหากประเทศนั้นยังมีภาพลักษณ์ของการทุจริตคอร์รัปชันค่ะแล้วก็ 7 การปราบปรามยาเสพติดจะรุนแรงมากและก็จะมีประชาชนผู้บริสุทธิ์นั้นล้มตายเป็นจำนวนมากกระบวนการยุติธรรมจะไม่มีความหมายเพราะใช้ระบบศาลเตี้ยเข้ามาแทนที่ 8 น้ำจะท่วมซ้ำซากเห็นได้จากการท่วมใหญ่เมื่อช่วงปี 54 ที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นั้นไม่สามารถในการแก้ไขปัญหาอะไรได้เลย 9 ระบบราชการจะล้าหลังไม่ทันสมัยเพราะอยู่ใต้ระบบอุปถัมภ์ 10 ประชาชนประเทศจะเป็นหนี้เพิ่มมากขึ้นเพราะผู้นำนั้นจะกู้เงินที่อ้างว่านำมาพัฒนาประเทศและสุดท้ายก็มีการทุจริตก็มีการยกตัวอย่างเอาไว้ด้วยนะคะอย่างเช่นโครงการเงินกู้อภิมหาโปรเจกต์ 2.2 ล้านล้านโครงการแก้น้ำท่วม 3.5 แสนล้านและก็โครงการรับจำนำข้าวค่ะที่ทิ้งหนี้เอาไว้จำนวน 9 แสนล้านบาทซึ่งทุกวันนี้เองก็ยังใช้หนี้กันไม่หมดนะคะ